รายการนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน
สวัสดีครับผมช่องบาคาร่าพาเพลินนะเราอยู่ที่รูเร็ตรูเร็ตโอ้ยแม่เวลาจะหมดแล้ว เปิดฟุกเปิดฟุก โอ้ว่าจะไม่เล่น กดไม่ทันกดไม่ทันมาไม่ทันแต่นี้เจอก่อนเจ็ดร้อยห้าสิบมา มีเงินอยู่ประมาณ มีเงินอยู่ประมาณแปดพันโอ เค เอาไว้ ออกอะไรออกอย่างออกอย่าง ออกอย่างวาออกอย่างวา เล่นน้อยไปหน่อยนะก็แบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ออกสามโอ้โห โอ้โห ได้เว้ยเจ็ดร้อยห้าสิบได้กี่บาท <coughs> ได้พันห้าโอเคได้เท่าตัวได้เท่าตัวเลยเว้ยได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะอ่ะมา โอเคผมยอมเสีย ผมจะยอมเสียนะเพื่อเอาโบนัสนะ โอเค ที่เหลือตัวยี่สิบบาท หมดเวลาก่อน ผมจะยอมเสียเพื่อเอาเอาเข้าโบนัสอ่ะ มันจะได้กำไรหน่อย แต่เรากระโดดนี้เรากระโดดนี้ยี่สิบบาทนะโอเค แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ตัวสองร้อยสองร้อยห้าตัวพันหนึ่งก็ตาละสองพัน ตัวร้อยก็ได้ตัวห้าสิบบาทก็ได้ สิบเซ ตรงนี้อ่ะ โอเคพันห้า ขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเราก็หวังว่าจะออกตัว โบนัสอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม สี่ ห้ามีใส่ยี่สิบบาทใส่อะไรเนี่ยยี่สิบบาท ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ก็ตรงนี้แหละโอเคตาละสองพันมา ขอสามตาไป เงินน้อยวันนี้เงินน้อยมีเงินอยู่ประมาณแปดพันเองได้ได้มาสามสี่ตา โอเคถ้าไฟบลัสมาจะดีมากเลยไฟบลัสคือสิบตัว ไฟสิบตัวโอ้ออกไปแล้วว่ะเมื่อสิบตาที่แล้วโอ้แต่แม่งห้าสิบหกเท่าเอง ยี่สิบตาได้ออกไปแล้วสองครั้งนะน่าจะไม่มาแล้วมั้งร้อยสามสิบเก้าเท่าพอได้นะที่เหลือแม่งน้อยว่ะ โอ้สองร้อยสองร้อยไม่มีเลยว่ะ สองร้อยไม่ค่อยมี ออกห้าโอเค พันเจ็ดห้าสิบเสียตาละสองร้อยห้าสิบผมยอมนะ ยอมซื้อโบนัสนะถ้าโบนัสมาคุ้มเลยได้เกือบหมื่นนะ เผื่อออกโบนัสไว้ มา ตัวโดดไม่มานะหนึ่งสองศูนย์ ขออีกสองตานะ เพราะมันเพิ่งออกไปห้าสิบหกเท่า สิบหกสิบเจ็ดสามสิบเอ็ดโอเคเป็นตัวห้าสิบบาทหมดเลย อย่าลงตัวยี่สิบบาท <laughs> ลงตัวยี่สิบบาทเจ็บเลย ออกสามสิบห้า ตรงนี้หืมเฉียวๆนะ โอเคขออีกตาสองตาแล้วกัน เสียไปอีกสองร้อยห้าสิบตอนแรกได้มาประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบก็น่าจะเจ้าแล้วนะ โอเคตอนนี้ก็เหลือแต่ทุนแล้ว <laughs> จะโดนอีกไหม มาทีโบนัสไอ้เฮ้ยมันเพิ่งออกไปด้วย มันก็หยุดจังหวะที่เราเข้ามาพอดีใช่ไหม ไม่แน่เหมือนกันนะก็อาจจะออกก็ได้ถ้าไฟโบนัสมาเนี่ยก็มีโอกาสออกทั้งสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว สิบตัวไฟนะ โอ้โหเหี้ยตัวเดียวแล้วตัวเมื่อกี้ด้วยไอ้เหี้ย <laughs> เว้ยเต็มปากเลยไอ้เหี้ย มันไม่มีทางซ้ำหรอก มันมีโอกาสซ้ำเหมือนกัน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เอง เอเชียน้อยมากนะแต่โอกาสมากก็ถือว่าตัวอีใบหนึ่งนะ ออกหนึ่งเออเป็นตัวโดดได้ไหมแต่ไม่มีห้าสิบบาทแถวนะ ได้พันเจ็ดอันนี้ใส่สามร้อยอัตราสุดท้ายพอ โดนไปหลายตาแล้วกู <laughs> เจ็ดโดเจ็ดโด มาทีวะไอ้เหี้ย ลงทุนไปพันหนึ่งแล้วเนี่ย ตัว ตัวโบนัสไม่มานะ โอเคอย่างน้อยตอนนี้ก็สี่ตัวแล้ววะ โอกาสตกก็ประมาณเกือบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ออกศูนย์ก็ดีหน่อย มีลูกโดดด้วยแต่ตัวเนี้ย ออกหกโอ้จบเลยตรงนี้นะโอ้ยตัวยี่สิบบาทด้วย โอ้ แปดร้อยห้าสิบเสียบานเลยตอนนี้ ตอนนี้เสียไปพันหนึ่งห้าสิบยอมนะยอมไม่มาแล้วล่ะ นะฮะถ้ามาคงมาแล้วนะสนใจก็สามารถเข้ามาลองกันได้ครับสนุกดีครับวันนี้มันออกไปแล้วออกบ่อยด้วยนะ ถือว่าซวยไป เดี๋ <laughs> ยววันหลังเราเข้ามาลองกันใหม่ครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ